คุณนันก่อนคุณนันเห็นบอกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษเป็นขั้นไหนยังไงครับอาการเป็นยังไงบ้างครับก็เหนื่อยง่ายค่ะแล้วก็หายใจไม่อิ่มหายใจไม่อิ่มคือไม่ไม่แต่ปอดใช่ค่ะทราบตอนตอนปีไหนยังไงครับปีสามเจปีสามเจ็ดค่ะประมาณเกือบ20ปีที่แล้ว ประมาณได้นะฮะอ่าประมาณนั้นเป็นนานมากแล้วมันก็ไม่หายอแล้วแล้วไปหาหมอไหมครับหากินยาจะไม่อยากกินกินยาอยู่ติดติดกันสองปีมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากเหนื่อยง่ายแล้วก็เหมือนไหเปอร์ไม่ค่อยนอนนอนนอนไม่หลับหรือว่าไม่ค่อยนอนไม่มันไม่อยากนอนต้องทํานู่นทํำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนมันก็ไม่อิ่มเหมือนกับว่านอนหลับไม่ไม่ไม่ หมายถึงว่าไม่ง้อไม่ค่อยง่วงใช่อู้ดีจังเลยนะฮะไม่ดีอ่ะมันทําให้เราเหนื่อยเนี่ยคือเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ๋อเหนื่อยใช่ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนไงอืมมันก็จะทําให้เราเหนื่อยครับอาจารย์ครับไทรอยเป็นพิษนี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับค่ะก็อาจจะมีสองสามสาเหตุสาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยทํางานมากกว่าปกติก็คือหลั่งสาร ไทรอกซินชนิดที่3แลหที่4ออกมาเยอะกว่าปกติ<ม>นะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการอักเสบ<ม>การอักเสบมีการอา,อาจจะติดเชื้อแล้วมีการอักเสบมันก็จะหลั่งสารมากกว่าปกตอิอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเป็นซีสขึ้นมามต่อมไทรอยใหญ่ขึ้นมามันก็จะหลั่งสารเยอะกว่าปกติเป็นโรคพัตุกรรมไหมครับ บางทีก็มีส่วนนะคะสำหรับไทรอยเป็นพิษเนี่ยคือตอนนี้หลายๆโรคเราก็เพิ่งทราบว่าม,มันมีส่วนเหมือนกันเกี่ยวกับพันธุก,กรรมมันต่อเน,นื่องกันะอาการก็จะเกิดขึ้นหลายอย่างแบบที่พูดมานะคะคือจะเหนื่อยง่ายอนอนไม่หลับคือ,อฮอร์โมนไทรอกซินชนิดที่3ที่4เนี่ยมันใช้ในการเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะเกินไปอันนี้ก็จะทําให้นอนไม่หลับร่างกายเป็นแบบยังไงอะมันมันรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาคืออเลิร์ตลอดค่ะอ่าเหมือนคนไม่ง่วงแล้วก็ทานเก่งมากใช่ค่ะจุค่ะเพราะว่ามันอาหารที่ทานเข้าไปมันถูกเผาผลาญสร้างเป็นพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นก็จะหิวแต่หิวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วนค่ะแล้วมีมีผลด้านอื่นไหมฮะ เช่นไม่สบายง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะไม่เป็นนะไม่เป็นเลยเลยค่ะไม่เคยเป็นอะไรเนองจากโรคเนี้ยค่ะออจริงๆถ้าเป็นเยอะๆนะคะอันนี้อาจจะไปหาหมอทันแล้วก็ได้ยาที่คุมนะคะจริงๆไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยอาการที่เด่นชัดก็คือตาโปนเน่นะคะตาคือจ, <ะ S 1> จะเห็นมปีสามเจ็ดสามแปดบวมนะคะบวมแบบ เหมือนเหมือนเป็นปลาทองอย่างนั้นมหาจังครับคนก็ออกมาใหญ่ค่ะวันนี้แล้วมีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวบอกว่าเออเธอเป็นอะไรตาเธอบวมบวมอ๋อแต่อาการที่เกิดขึ้นนะคะถ้าอาการยังไม่เยอะมันก็ไม่ได้บวมเยอะแต่ถ้าเยอะก็จะตาโปนโตนะคะมีใจสั่น มือสั่นอะไรแถวๆนี้นะคะเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยค่ะเหนื่อยง่ายอ่าหายใจเร็วหายใจเร็วถูกไหมฮะเพราะว่าหายใจได้ทีละนิดเพราะว่าเหมือนปอดหายใจได้ไม่เต็ม ติดยาดมจะต้องแบบเหมือนต้องมียาดมช่วยอ๋อก็เสียบุคลิกภาพเหมือนกันนะเสียเสียหลายอย่างค่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เพราะว่ากินเก่งมากกินเก่งแบบเห็น <laughs> ใครเห็นผอมๆมวาว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงพราะเห็นกินหนเดียวก็กหายกันหมด <laughs> <ๆ>เพราะว่าเรากินเก่งกินเก่งทานเก่งน <laughs> <laughs> ี่ไม่เป็นไรแต่ทานแล้วมันมันเหมือนกับมันมันเฉยๆมันไม่ได้ว่ามันอิ่มนะมันก็ทานได้เรื่อยๆค่ะคือทานจุไปได้เรื่อยๆอ่าอ่าฮะอ่ะแล้วสุดท้ายใครเป็นคนแนะนําแล้วก็บอกว่า บิมเนี่ยสามารถช่วยได้บิมนี่เพื่อนๆน,นะคะที่ที่เข้ามาในเอเชียไลน์เนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้างครับเขาบอกว่าไม่มีตัวสุขภาพแล้วแล้วได้เริ่มทดลองทานยังไงร,รับ <c oughs> เริ่มทดลองหนึ่งกระปุกแรกก็ทานนานมากเพราะว่ากลัวจะเหมือนแบบยี่ห้ออื่นไงทานนานมากเพราะว่าปกตินี่นะจะต้องทานเช้าสองเม็ดอ่าฮะาเย็นสองเม็ดอ่าฮะ ก็สองเม็ดแล้วก็หายไปหลายๆวันแล้วก็มาเริ่มใหม่อสองเม็ดแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ใช่มันก็ไม่ดีขึ้นเสียมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเพื่อนก็ให้กําลังใจบอกลองสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นก็ทําตามเพื่อนบอกก็หนึ่งกระปุกแรกก็รู้สึกว่าอืดีขึ้นนะอือฮึก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นหายใจอิ่มอ่าฮะแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยมีการไปตรวจ ตรวจกับคุณหมอต่อไหมตรวจค่ะก็ยังมีอยู่กระปุกแรกค่ะยังมีอยู่กระุกแรกไปทาไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่าไทรอยเลยยังมีอยู่แต่ไม่เยอะมากคุณหมอบอกไม่เยอะมากอืม่าแต่พอทานไปกระปุกแรกแล้วเป็นยังไงก็ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ทานมาเรื่อยๆค่ามันลดลงไหมค่าลงเริ่มมาเห็นผลตอนเมื่อไหร่เริ่มเห็นผลตอนเดือนเมษาว่าเราหลังจากทานไปแล้วเท่าไหร่อืมประมาณสองกระปุกค่ะประมาณสองกระปุกค่ะ ผลที่ได้คืออะไรครับก็คือไม่เหนื่อยอ่ะอ่าสดชื่นขึ้นค่ะสดชื่นขึ้นเยอะหายใจได้เต็มปอดมากขึ้นเต็มปอดอ่าแล้วอาการขึ้นบันไดได้แบบไม่เป็นไม่เป็นค่ะอันนี้แสดงว่าเฝ้าดูพฤติกรรมของตัวเองไว้ต่อเออจะดูในการขึ้นบันไดแบบสะพานร้อยเซนทันอ๋อสังเกตจากการเดินครัขึ้นไม่ค่อยได้สถีทีขึ้นแล้วต้องหยุดเพราะว่าหอบ จะพขึ้นขึ้นรวดเดียวไม่ได้เลยไม่ได้ค่ะไม่ได้พอเจอชันพักต้องพักก่อนพักสามสี่ขั้นพักแล้วแต่หลังจากทานไปสองกระปุกคสามารถเดินรวดเดียวได้ค่ะไม่เป็นไรออก็รู้ว่ามันเออมันคงดีขึ้นแล้วก็ลองพอมาเมื่อเดือนเดือนประมาณเดือนตุลาไปปฏิบัติธรรมที่เมืองการออของแม่บงกฎ ขึ้นได้ถึงยอดเลยกับลูกสาวก็ว่ามันกมันก็แฝงซึ่งไม่เคยเดินไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเพราะว่าถ้าถ้ามีการไปถือสินหรืออะไรที่ว่าสูงๆนั้นก็บอกว่านั้นก็ขอกราบข้างล่างเพราะนั้นไม่มีความสามารถจะขึ้นได้ก็<ม>คือไม่ได้ขึ้นเป็นธรรมชาติปกต่เไม่ได้คือ,อบอกว่าไม่ได้เลยเพราะว่าเหนื่อยแล้วนิทานมาเป็นเวลาไม่เคยหยุดเลยตั้งแต่รู้สึกว่าดีอะค่ะเดือนละหนึ่งกระปุก แล้วยังต้องทานยาหมอไหมฮะไม่เคยเลยแล้วก็ไม่เคยไปหาหมอด้อันนี้อันตรายไหมอาจารย์ครับก็ไม่ได้เป็นอะไรอจะไปทําไมอ่ะแต่ที่จริงเี่ยที่จริงถ้าจะให้ดีต้องไปตรวจนะคะว่าว่าตรวจลว่ามดั่ไเรอยฮอร์โมนเป็นยังไงอ๋อค่าค่าของเดือนที่แล้วปกติค่ะเพื่อมาตรวจในระดับลเพราะว่าซื้อซื้อซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพเดือนที่แล้วออืก็ตรวจ แต่มันไม่มีเขาไม่ได้ตรวไทรอยให้ก็เราต้องซื้อพิเศษอีกหนึ่งตัวคือตัวไทรอยก็ตรวจปรากฏปกติอาการหอบก็ไม่มีไม่เเป็นหายใจสั้นๆก็ไม่เป็นแล้วทานจุไหมก็ยังทานได้เก่งเหมือนเดิมก็ยังทานจุเหมือนเดิมผมผมอยากเรียนท่านผู้ชมนะครับครับที่ชมรายการนี้ออกทางเทนเอ็นสองให้เข้าไปดูในในเว็บไซต์ของเราบิมร้อยดอทคอเนี่ยมี ผู้ป่วยพวกของเรารายหนึ่งที่เป็นอาการไฮเปอร์ไทรอยนี่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วผอมผอมมากๆเลยครับหลังจากที่ใช้กคสเซเนียนี่นะฮะแล้วผมบอกให้ควบกับน้ำมังคุดเนี <ừ> mm ่ยนะเขาก็พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา10กิโลนะฮะ<อ>หลังจากได้สามสเดือนครับก็เดี๋ยวนี้ดูหล่อมาก <ừ> mm แต่ก่อนนั้นๆก็คือดูผอมแห้งแรงน้อยเลย <ừ> mm แล้วก็บอกทรมานมากแรงเรี่ยวแรงไม่มีแต่ตอนนี้สุขภาพดีมาก ครับก็จากการที่เขาใช้เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดแล้วก็น้ำมังคุดควบถ้าหากไม่แน่ใจรหรือว่าอยากจะประหยัดอาทิโนซเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดลองดูอย่างนั้นก่นไม่ต้องทานน้ำมังคุดใช่ไหมคะไม่ต้องน้ำมังคุดเพราะว่าตอนนี้หนูก็ทานได้แล้วครับค่ะก็ลองเป็นเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเป็นอาทินอ่สีชมพูนะครับก็จะช่วยแต่ตอนนี้ก็หายแล้วอ๋อถ้าอย่างนี้หายแล้ว ทานไหมคะทานทานเพื่อความสวยความงามเพื่อมีชีวิตอยู่ร้อยปีโอ้ถ้าทานเพื่อความสวยเนี่ยง่ายๆเลยกาซีเนียฮะครับก็เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้ครับพอแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับเนี่ยคิดได้แล้วฮะขอสวยไว้ก่อน